สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ช่อง Mio Studio ของเราได้ทำการผลิตสินค้ามาขายกัน โดยจะเปิด pre-order จำนวนจำกัด หลังจาก pre ครบจำนวนที่ตั้งเอาไว้แล้ว ผมก็จะปิดการ pre ทันทีเลยนะครับ โดยสินค้าของเราจะเป็นโปสการ์ดของผมกับแอดอันนานั่นเอง โดยจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบ แบบแรกจะเป็นมาสคอตของผมเองราคา หนึ่งร้อย บาท ส่วนแบบที่ สอง ก็จะเป็นมาสคอตของผมเหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมคือมีลายเซ็นของผมนั่นเองนะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แบบที่ สาม จะเป็นมาสคอตของแอดอันนา ราคา หนึ่งร้อย บาท แบบที่ สี่ ก็จะเป็นมาสคอตของแอดอันนาเหมือนเดิมนะครับ แต่เพิ่มเติมก็คือมีลายเซ็นของเธอนั่นเองนะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สนใจลายไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ก่อนสินค้าจะหมดนะครับ มีจำนวนแค่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด อันเท่านั้น และยังมีสินค้าแบบอื่นที่จะทำหลังจากขายโปสการ์ดหมดแล้ว นั่นก็คือพวงกุญแจของผมกับแอดอันนานั่นเอง สามารถสั่งซื้อและชำระเงินได้ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ ผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปกับในคอมเมนต์นะครับผม สามารถชำระได้ทั้งทางธนาคารและก็ True Wallet ได้เลยนะครับผม มาซื้อกันเยอะๆนะครับ
統計はもうやめたんだ。湧き立つほどの愛でじりじりとかされ虚熱の渦、東京と由来が信じすぎてのキスや言葉が足りないくらい。
โทคิสกิคุรุมิ เซเรลำดับที่ สาม มีร่างทั้งหมดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นร่างในนิยาย ร่างใน spin-off ร่างในเกมมือถือ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับร่างต่างๆของโทคิสกิคุรุมิกันว่ามีร่างอะไรบ้าง อันดับที่ ห้า เซเลฟอร์ม อาภรณ์จิต เอโรฮิมเดชานุภาพ เป็นร่างหลักของโทคิสกิคุรุมิที่ใส่ชุดเดรสสีแดงตัดดำ โดยความสามารถของร่างนี้คือเวลา ทูตสวรรค์ประจำตัวคือซาฟคีเอล หรือมีชื่อไทยว่าจักรพรรดิแห่งเวลา มีอาวุธเป็นนาฬิกาฟันเฟือง และปืนคาบศิลากระบอกสั้นหนึ่งกระบอก และกระบอกยาวหนึ่งกระบอก มีความสามารถอีกอย่างคือการใช้เงา ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปไหนมาไหนผ่านเงาของตัวเอง หรือว่าดูดศัตรูเข้าไปในเงาเพื่อดูดพลังชีวิต และเพิ่มเวลาให้กับตัวเอง ซึ่งท่านี้มีชื่อเรียกภาษาญี่ปุ่นว่าโทคิฮามิโนะชิโร่หรือมีชื่อภาษาอังกฤษว่า City of Devouring Time หรือชื่อภาษาไทยก็คือปราสาทกลืนกินเวลา และมีความสามารถตามตัวเลขของนาฬิกาทั้ง สิบสอง อีกด้วยนะ ได้แก่กระสุนที่ หนึ่ง อาเลฟ เมื่อถูกยิงเป้าหมายจะถูกเร่งเวลาให้เร็วขึ้น กระสุนที่ สอง เบ็ด เมื่อถูกยิงเป้าหมายจะเคลื่อนไหวช้าลง กระสุนที่ สาม กิมเมล เมื่อถูกยิงจะเพิ่มเวลาของเป้าหมายมากขึ้นกระสุนที่ สี่ ดาเลส เมื่อถูกยิงจะทำให้เป้าหมายย้อนสภาพกลับไปก่อนหน้านั้น คุรุมิมักจะใช้ท่านี้เพื่อรักษาตัวเอง กระสุนที่ ห้า เฮล เมื่อยิงใส่เป้าหมายจะสามารถมองดูอนาคตได้ล่วงหน้าเล็กน้อย กระสุนที่ หก เวฟ ส่งสติของเป้าหมายย้อนสภาพกลับไปยังร่างของตัวเองในอดีต กระสุนที่ เจ็ด ไซอิน ทำให้เป้าหมายโดนหยุดเวลาอยู่กับที่ กระสุนที่แปด เฮด สร้างร่างแยกของตัวเองในอดีต กระสุนที่เก้า เทส เชื่อมโยงสติของอีกฝ่ายที่อยู่คนละช่วงเวลา และยังปรับแต่งคำสั่งของสมองเป้าหมายได้อีกด้วยนะ กระสุนที่สิบ ยอตแสดงความทรงจำในอดีตของเป้าหมายที่ถูกยิง กระสุนที่สิบเอ็ด ยอตอาเลฟ ส่งเป้าหมายไปสู่อนาคต กระสุนที่สิบสอง ยศเบ็ด ส่งเป้าหมายย้อนเวลากลับไปในอดีต อันดับที่สี่ ลาซีเอลฟอร์ม อาภรณ์จิตเอโลฮิมยอตร่างที่ได้พลังจากทูตสวรรค์ของเนีย โดยการทะลวงอกของไอแซคเวสคอร์ดและชิงเซฟิล่ามา ร่างนี้เลยมีสองทูตสวรรค์ในร่างเดียว และเป็นอาภรณ์จิตแบบสองชุดใส่ทับกันนั่นเอง โดยมีทูตสวรรค์ประจำตัวคือซาฟคีเอลกับลาซีเอล หรือมีชื่อไทยว่าหนังสือแห่งการหยั่งรู้ มีความสามารถในการหยั่งรู้อนาคตหรืออดีตได้ อยากจะรู้อะไรหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกเราให้รู้ทุกอย่างเลย ทั้งความในใจที่ปิดบังเอาไว้ รหัสลับทุกอย่างไม่มีทางปิดบังลาซีเอลได้ และลาซีเอลยังสามารถสร้างผู้เทียมออกมาได้อีกด้วย จากจำนวนกระดาษในหนังสือ สร้างได้ไร้ขีดจำกัดเลย โดยผู้เทียมที่สร้างออกมาก็คือมาเรียนั่นเอง และหนังสือเล่มนี้ยังสามารถเขียนอะไรลงไปก็เป็นจริงอีกด้วยนะ แต่เนื่องจากว่ามันโกงเกินไป คนเขียนเขาเลย nerf ลง ให้ใช้ความสามารถนี้ไม่ได้อีกเลย อันดับที่สาม ฟอร์มพลิกผัน อาภรณ์จิต ยังไม่เปิดเผย ร่างที่เกิดจากความสิ้นหวังของโทคิซากิคุโรมิ เมื่อตัวเองรู้ว่าภูตแห่งไฟที่ตัวเองฆ่าไป เป็นซาวะเพื่อนของเธอ จึงเกิดการสิ้นหวังเป็นร่างนี้ขึ้นมา แต่ว่าเธอได้ใช้กระสุนที่สี่ย้อนสภาพของตัวเองเพื่อหยุดยั้งการพลิกผันได้สำเร็จ พลังพลิกผันที่ถูกทอดทิ้งเลยล่วงลงมาที่โลกข้างเคียง และรวมร่างกับซาวะนั่นเอง จอมมารประจำตัวคือลูซิฟูกัส หรือชื่อไทยก็คือจักรพรรดิข้าง มีอาวุธเป็นนาฬิกาดาราศาสตร์ มีดาบกระบี่หนึ่งเล่ม และปืนคาบศิลากระบอกสั้นหนึ่งกระบอก มีความสามารถตามราศีบนนาฬิกาทั้ง สิบสอง ราศี โดยกระสุนที่เปิดเผยความสามารถมามีดังนี้ กระสุนแคนเซอร์ซาตาน เป็นท่าที่ป้องกันการโจมตี หรือสามารถโจมตีศัตรูด้วยพลังทำลายล้างได้ กระสุนเลโออาลี เป็นกระสุนติดตามที่ควบคุมโดยควีน มันจะบังคับทิศทางได้อิสระ และกระสุนจะปล่อยควันสีขาวออกมาด้วย ควันนั้นจะกัดกินพื้นที่โดยรอบ อะไรที่สัมผัสมันจะถูกฉีกกระชากเป็นเสี่ยงๆ กระสุนไรบ้าโมซนีม เป็นกระสุนสำหรับย้อนพื้นที่ปัจจุบันให้ย้อนกลับไปยังจุดที่เคยยืนอยู่ได้ กระสุนอควาเรียน มีความสามารถที่สามารถรักษาบาดแผลให้หายได้ในพริบตา กระสุนจิมินี่ ทีโอมิม เป็นความสามารถที่สร้าง Empty ของไวท์ควีนจนมีกองทัพเป็นจำนวนมาก กระสุนสกอร์เปียนอาคลับเป็นความสามารถในการเพิ่มร่างแยกของควีนนั่นเอง และควีนเองก็ยังมีความสามารถในการล้างสมองอีกด้วยนะ อันดับที่สอง โทคิซากิคุรุมิจากเกมแฟนตาเซียรีบิวซึ่งผมไม่รู้ว่าชื่อร่างอะไร ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเกี่ยวกับร่างนี้สักอย่าง เอาเป็นว่ามันเป็นร่างที่สง่างามมากๆ และเท่มากๆเช่นกัน ถึงผมจะไม่มีข้อมูลร่างนี้ เราก็ไปดูท่าโจมตีของร่างนี้ในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าอลังการขนาดไหนนะ
凍れる時の世界へご招待いたしますわ。ザフキエル、ザイン。
さあ私たち、共演の時間ですわ。ごきげんよう。
อันดับที่หนึ่ง Scarlet Nightmare Form หรือ Crimson Nightmare Form เป็นร่างจากเกม Date A Live Spirit Page โดยความสามารถมันเป็นค่าความสามารถในเกม ซึ่งอธิบายไปก็ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องในนิยายอยู่แล้ว เอาเป็นว่าไปดู skill ความโหดของเธอกันเลยดีกว่านะครับ
おいでなさい、サフキエル。
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ห้า อันดับร่างทั้งหมดของคุรุมิ ชอบร่างไหนกันบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และอยากจะให้จัดอันดับอะไรอีกก็คอมเมนต์ขอกันมาได้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจโปสการ์ดของเราก็สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ มี สี่ แบบเลยก็เป็นสินค้า pre-order ตามจำนวนคนที่สั่งทั้งหมดนั่นเองนะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ สามารถชำระเงินได้ที่ True Wallet หรือธนาคารได้เลยนะครับ ใส่ที่อยู่แล้วก็โอนเงินที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะ ใช้ลิงก์เดียวกันนะ มีค่าส่งบอกในนั้นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย สามารถ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ที่ True Wallet ได้เลยนะครับ หรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษกันได้ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
見つかってしまいましたわね。これからよろしくお願いいたしますわ。永遠に。幕を開けますわよ、私たち。